mambob let's go
ป้าอ้วนพูดสนุกน้ำลายสอเลยนะ
แต่ถ้าผัดขิงก็อร่อยถ้าพื้นบ้านจะกินผัดขิง
อ๋อผัดขิงไม่เผ็ด เอาเผ็ดดีกว่าเอาเผ็ดดีกว่า ถ้าไม่เผ็ดเดี๋ยวมันจะคาว
มันหนักมันหนักกับผลไม้
ไม่ได้แล้วป๋าไปจากไหนเนี่ย
ผลไม้ตะโกนตั้งแต่โหเนี่ยไม่ได้ยินเลยนะ
เหรอป๋าโอ้โหเดี๋ยวมันกำลังสั่งกับข้าวป๋าน่ากินไหมอาจจะได้ไม่เผ็ด
ผมอุตส่าห์มาจาก สวนเลยนะเด็ดเอง
สั่งไว้เลยมีอะไรอีกป้าอ้วนจ๋าไม่ใช่ลูกสาวเหรอ
แมมกำลังอินกับ อาสังอาหารอยู่ผลไม้เขี่ยข้างๆเลย นี่เลยเห็นไหมแมม
แล้วไหนเวลาพี่ bobby กินพี่ bobby กินยังไง
ผมทำแบบนี้นะ
แล้วป๋าชิมสิ
ไม่หวานเลย
มันทำใจรสชาติเป็นยังไง
เค็มเค็ม
ไม่อ่ะ มันก็หวานรสชาติทุเรียนอ่ะ
เหรอ